ข้อต่อมาครับ พืชภิกษุสงสัย ตัดเองก็ดีให้คนอื่นตัดก็ดีทำลายเองก็ดีให้คนอื่นทำลายก็ดีต้มเองก็ดีให้คนอื่นต้มก็ดี ต้องทุกกฎนะครับเพราะ มันเป็นพืชที่จะต้องที่จะต้องทำกัปปิยะแล้วไปสงสัยอ่ะ เป็นทุกกฎนะครับเพราะว่าสงสัยฮะสงสัย
อืม
จริงๆมันเป็นพืชที่ต้องกัปปิยะนั่นแหละแต่ว่าเรา
สงสัย
ก็สงสัยตัดเองก็ดีให้คนอื่นตัดก็ดีก็เลยเป็นทุกกฎนะครับ ลงมาหน่อยอ่อนลงมาหน่อย
ไม่ต้อง
เพราะว่าเป็นมันเป็นจจิตตกะนะครับไม่ไม่ใช่เป็นอกุศลจิตนะครับ
อืมใช่
ต่อมาพืชภิกษุสำคัญว่าไม่ใช่พืช ตัดเองก็ดี ให้คนอื่นตัดก็ดีทำลายก็ดีให้คนอื่นทำลายก็ดีต้มเองก็ดีให้คนอื่นต้มก็ดีไม่ต้องอาบัตินะครับ ทำไมถึงไม่ต้องอ่ะเพราะว่ามันเป็นพืช แต่เราไปสำคัญว่ามันไม่ใช่พืช ไม่เป็นอาบัตินะครับ
อืม
ต่อมาไม่ใช่พืชภิกษุสำคัญว่าเป็นพืช ตัดเองก็ดีให้คนอื่นตัดก็ดีทำลายก็ดีให้คนอื่นทำลายก็ดีต้มเองก็ดีให้คนอื่นต้มก็ดีต้องทุกกฎครับทั้งทั้งที่มันไม่ไม่ไม่ใช่พืชแต่เราก็ไปสำคัญว่าเป็นพืช
ข้อนี้อันตราย
นะ ต่อมา ไม่ใช่พืชภิกษุสงสัยตัดเองก็ดีให้คนอื่นตัดก็ดีทำลายเองก็ดีให้คนอื่นทำลายก็ดี ต้มเองก็ดีให้คนอื่นต้มก็ดีต้องทุกกฎนะครับ ไม่ใช่พืชภิกษุสำคัญว่าไม่ใช่พืชก็ไม่ต้องอาบัตินะครับ อนาปฏิวาน ภิกษุกล่าวว่าท่านจงรู้พืชนี้ ท่านจงให้พืชนี้ ท่านจงนำพืชนี้มาเรามีความต้องการด้วยพืชนี้ท่านจงทำพืชนี้ให้เป็นกัปปิยะดังนี้ นี่นี่อย่างที่หนึ่ง ภิกษุไม่แกล้งพลากนะครับภิกษุไม่แกล้งพลากหนึ่งภิกษุไม่มีสติ ภิกษุทำเพราะไม่มีสติหนึ่ง ภิกษุไม่รู้หนึ่งวิกลจริตอาทิกัมมิกะไม่ต้องอาบัตินะครับ ไม่แกล้งไม่มีสติไม่รู้นะครับไม่เป็น
ไม่รู้ก็ไม่ผิดนะครับ
ครับ ข้อนี้นะ ข้ออื่นไม่ก็ไม่ไม่ใช่ว่าคำว่าไม่รู้ไม่ผิดนี่จะไปใช้ได้ทุกข้อนะครับ นะอย่างเช่นสังฆาทิเศษข้อที่หนึ่งนี่ไม่รู้ก็ไม่ไม่ได้นะครับ นะไม่รู้ก็เป็นนะครับ เอามาดูอรรถกถา สิกขาบทนี้ชื่อว่าภูตคามสิกขาบทนะครับ พึงทราบวินิจฉัยในสิกขาบทที่หนึ่ง แห่งเสนาสนวรรคดังต่อไปนี้ จริงๆมันเป็น ท่านเรียกได้สองอย่างนะครับเรียกว่าเสนาสนวรรคก็ได้นะ เรียกว่าภูตคามวรรคก็ได้เพราะว่า รู้สึกว่าจะข้อที่ ข้อที่สี่เป็นต้นไปเนี่ยมันจะเกี่ยวกับเสนาสนะนะฮะ นั่นก็เลยเรียกว่าเสนาสนวรรค แต่ว่าคำเริ่มข้อที่หนึ่งมันเป็นภูตคามวรรคอ่ะเป็นเป็นเรื่องภาคของเขียวนั่นก็เลย เอาเอาข้อที่หนึ่งโดยมากท่านเอาข้อที่หนึ่งมาเป็นบทตั้ง เป็นเป็นวรรคแรกนะครับเป็นชื่อชื่อของวรรคนะครับ อย่างวรรคเนี้ยเรียกว่าภูตคามวรรคก็เกี่ยวกับการภาคของเขียว สิกขาบทนี้ชื่อว่าภูตคามสิกขาบทนะครับ คำว่าไม่เชื่อฟังคือไม่เชื่อฟังถ้อยคำของเทวดานั้น ข้อว่า ฟันถูกแขนทารกมีความว่าภิกษุไม่อาจยั้งขวานที่เงื้อขึ้น จึงตัดเอาแขน ตรงที่ใกล้ราวนมของทารกผู้นอนอยู่บนวิมานทิพย์ซึ่งตั้งอยู่บนต้นไม้ อันเทวดานั้นได้มาจากสำนักท้าวจาตุมหาราช ซึ่งล่วงวิสัยแห่งจักษุของพวกมนุษย์นะครับ ในข้อว่านั่นไม่สมควรเลยเป็นต้น มีการพรรณนาโดยสังเขปดังต่อไปนี้ ได้ยินว่าในป่าหิมพานต์มีการประชุมเทวดาทุกๆวันทุกๆวันปัก ในป่าหิมพานต์นั้น พวกเทวดาย่อมถามถึงรุกขธรรมว่า รุกขธรรมเทวธรรมของพวกเทวดาที่อยู่บนต้นไม้เนี่ยนะครับเรียกว่ารุกขธรรม ก็ถามกันว่า ท่านตั้งอยู่หรือ ไม่ได้ตั้งอยู่ในรุกขธรรม ถามกันอย่างนี้ ชื่อว่ารุกขธรรมได้แก่ การที่เทวการที่รุกขเทวดาไม่ทำความประทุษร้ายทางใจ ในเมื่อต้นไม้ถูกตัดนะครับนี่เรียกว่ารุกขธรรมฮะ ที่เขามาทำร้ายมนุษย์ก็เพราะว่าเขาเขา อดกั้นไม่ไหว เทวดาจึงล่วงล่วงรุกขธรรมไป นะ รุกขธรรมของเทวดาก็คือไม่ทำความประทุษร้ายทางใจเมื่อถูกตัดต้นไม้นะครับนี่ว่ารุกขธรรมของเทวดา ทำประจำใจของเขานะครับ บรรดาเทวดาเหล่านั้น เทวดาองค์ใดไม่ตั้งอยู่ในรุกขธรรม เทวดาองค์นั้นย่อมไม่ได้เพื่อจะเข้าสู่ที่ประชุม เทวดานั้นได้มองเห็นโทษมีการไม่ตั้งอยู่ในรุกขธรรมนี้เป็นปัจจัยนี้ด้วยประการดังนี้และ ระลึกถึงบุพจริยา ในปางที่พระตถาคตเจ้าเสวยพระชาติเป็นพญาช้างฉัททันต์เป็นต้น โดยกระแสแห่งพระธรรมเทศนาที่ตนเคยสดับมาเฉพาะพระพักตร์แห่งพระผู้มีพระภาคเจ้า ด้วยเหตุนั้นเทวดานั้นจึงได้มีความรำพึง ก็การที่เราจะปลงชีวิต ภิกษุรูปนี้เสีย ในที่นี้นั่นไม่สมควรเลยดังนี้ ก็ความรำพึงนี้ว่าถ้ากระไรเราควรกราบทูลเรื่องเรื่องนี้แด่พระผู้มีพระภาคเจ้าดังนี้ ได้มีแก่เทวดานั้น นะเมื่อฉุกคิดอย่างนี้ว่าภิกษุนี้เป็นบุตรมีบิดา พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้ทรงสดับอัชฌาจารนี้ของภิกษุนี้แล้ว จึงทรงป้องกัน มารยาท จากทรงบัญญัติสิกขาบทแน่นอนนะครับถ้าเราไปเล่าให้พระเจ้าฟังพระเจ้าคงจะทรงบัญญัติแน่นอนอย่างเงี้ยนะครับ ข้อว่า สัจจัชชะตวัง เทวเตได้แก่เทวดาถ้าท่านปลงชีวิตภิกษุรูปนั้นในวันนี้ไซเนี่ยพระเจ้าตรัสอย่างนี้นะครับ คำว่าจะพึงได้รับได้แก่ พึงให้เกิดขึ้น นะพึงให้เกิดคือพึงให้เกิดขึ้น ก็แลพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสอย่างนั้นแล้ว เมื่อจะให้เทวดานั้นยินยอมจึงได้ตรัสพระคาถานี้ว่า บุคคลใดแลข่มความโกรธที่เกิดขึ้นได้แล้วเหมือนกับสารถีหยุดรถซึ่งกำลังแล่นอยู่ได้ เราตถาคตเรียกผู้บุคคลนั้นว่าเป็นสารถีชนนอกนี้เป็นแต่คนถือบังเหียนเท่านั้นนะฮะ ท่านหมายความว่า รถที่แล่นเร็ว สารถีสามารถหยุดได้ในทันทีเนี่ยอย่างนั้นเรียกว่าเป็นสารถีที่ดี นะพระเจ้าเรียกว่าสารถีแต่ว่าไอ้คนที่ถือเชือกแล้วหยุดไม่ได้นี่ก็เป็นแต่ เป็นแต่คนนั่งจับบังเหียนเท่านั้นเอง ในเวลาจบพระคาถาเทวดานั้นตั้งอยู่ในโสดาปัตติผลพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงธรรมแก่ บริษัทผู้ประชุมกัน พร้อมแล้วจึงได้ พร้อมกันแล้ว จึงได้ทรงภาษิตพระคาถานี้อีกว่า ภิกษุใดย่อมกำจัดซึ่งความโกรธ ที่เกิดขึ้นเหมือนหมอกำจัดงูพิษที่แล่นซ่านไปแล้วด้วยโอสถทั้งหลายฉะนั้น ภิกษุนั้นย่อมละฝั่งนี้และฝั่งโน้นได้เหมือนงูลอกคราบเก่าทิ้งไปฉะนั้น บรรดาคาถาทั้งสองนั้นคาถาที่หนึ่ง พระธรรมสังคหกาจารย์ยกขึ้นสู่สังคหะ ในธรรมบทครับ คาถาที่หนึ่งนี่นะ คาถาที่สองเนี่ยยกขึ้นสู่สังคหะในสุตตานิบาตครับ คาถาที่เรื่องเดียวกันนี่แหละแต่ว่าไปยกไว้ในคนละที่ นะครับ คาถาที่สองเนี่ยยกขึ้นสู่สังคหะในสุตตานิบาต ส่วนเรื่องยกขึ้นสู่วินัยปิฎกเนี่ยเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยนะยกขึ้นสู่วินัยปิฎกนี้แหละ
สามที่เลย
สามที่เลยนะครับ ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงธรรม อยู่นั่นเทียวทรงตรวจดูสถานที่ของที่อยู่ของเทวดานั้น ทอดพระเนตรเห็นสถานที่อันสมควรแล้วจึงตรัสว่าไปเถิดเทวดาณที่โอกาสโน้นมีต้นไม้ว่างอยู่เธอจงเข้าไปอยู่ที่ต้นไม้นั้น ได้ยินว่าต้นไม้นั้น ไม่มีในแคว้นอารวี มีอยู่ภายในกำแพงเครื่องล้อมแห่งพระเชตวัน เรื่องนี้เนี่ยมันเกิดอยู่ในเมืองอารวีใช่ไหมครับ พุทธเจ้าประทับอยู่ที่ไหนนี่ เมืองอารวีครับ แล้วก็เหตุเกิดที่เมืองอารวีฮะ แต่ว่าต้นไม้ที่ว่าเนี่ยมันอยู่ที่เมืองสาวัตถีนู่นนะครับ เธอจงเข้าไปอยู่ที่ต้นไม้นั้นได้ยินว่าต้นไม้นั้นไม่มีในแคว้นอารวี มีอยู่ภายใน ภายในกำแพงเครื่องล้อมแห่งพระเชตวันอยู่ในวัดพระเชตวัน นะ ซึ่งมีเทพบุตรผู้เป็นเจ้าของได้จุติไปแล้วเพราะเหตุนั้นต้นไม้นั้นจึงตรัสว่าว่างแล้ว ก็แลจำเดิมแต่ปางนั้นมา เทวดานั้นได้ความคุ้มครองจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้เป็นพุทธอุปถายิกา ในคราวมีเทวสมาคมเมื่อเทวดาผู้มีศักย์ใหญ่ทั้งหลายมาอยู่ เทวดาเหล่าอื่นผู้มีศักย์น้อยย่อมถอยร่นไปจนจดมหาสมุทร และภูเขาจักรวาลนะครับผู้ที่มีศักดิ์น้อยก็ถอยไปถอยไปถอยไป ส่วนเทวดานางเนี่ยนั่งฟังธรรมอยู่ในที่อยู่ของตนนั่นแหละไม่ได้ถอยไปด้วยนะครับ เทวดานั้นนั่งฟังปัญหาทั้งหมดที่พวกภิกษุถามในปฐมยามและที่พวกเทวดามาถามในมัชฌิมยามบนวิมานนั้นนั่นแหละ แม้ท้าวมหาราชทั้งสี่มาสู่ที่บำรุงของพระพุทธเจ้าเมื่อจะไป ก็เยี่ยมเทวดานั้นก่อนแล้วจึงไปนะครับ ในคำว่าในเพราะพระภูตคามนี้พึงทราบวินิจฉัยดังนี้ ที่ชื่อว่าภูตะเพราะอาจว่า เกิดอยู่ด้วยเติบโตขึ้นอยู่ด้วย อธิบายว่าย่อมเกิดย่อมเจริญหรือว่าเกิดแล้วเจริญแล้ว คำว่าคาโมได้แก่กอง กองแห่งภูตทั้งหลายเหตุนั้นจึงชื่อว่าภูตคาม อีกอย่างหนึ่งกองคือภูต ชื่อภูตคาม คำว่าภูตคามนั่นเป็นชื่อแห่งหญ้าและต้นไม้เขียวสดที่ยืนต้นแล้วเป็นต้น ภาวะแห่งการพรากชื่อว่า ปาตัพพยะปาตัพพยา แปลว่าความเป็นแห่งการพราก อธิบายว่าภาวะอันบุคคลพึงบริโภคใช้สอยตามความพอใจด้วยการตัดและการทุบเป็นต้น ในเพราะความเป็นผู้พรากภูตคามนั้น แห่งภิกษุนั้นนี้เป็น คำนี้เป็นสัตตมีวิภัตติลงในอรรถแห่งนิมิต อธิบายว่าเป็นปาจิตตี เพราะความเป็นผู้พรากภูตคามเป็นเหตุคือเพราะการตัดภูตคามเป็นต้นเป็นปัจจัย บัดนี้พระอุบาลีเถระ เมื่อจะจำแนกแสดงภูตคามนั้นจึงกล่าวคำเป็นต้นว่าที่ชื่อว่าภูตคามได้แก่พืชห้าชนิดดังนี้ ท่านกล่าวไว้ในอรรถกถาทั้งหลายว่า ในคำว่าภูตคามเป็นต้นนั้น ท่านยกภูตคามขึ้นด้วยคำว่าที่ชื่อว่าภูตคามดังนี้แล้วกล่าวคำว่าพืชห้าชนิดเป็นต้น เพื่อแสดงพืชที่เมื่อบันมีอยู่ภูตคามจึงมีแม้เมื่อมีอย่างนี้คำว่าหรือแม้ พืชอย่างอื่นใดซึ่งเกิดที่เหง้าเป็นต้น ก็ไม่สมกันจึงอยู่พืชห้าชนิด มีพืชเกิดจากเหง้าเป็นต้นมิใช่เกิดอยู่ที่เหง้าเป็นต้น แต่พืชเหล่าอื่นเมื่อจะเกิดที่เหง้าเป็นต้นก็ชื่อว่ามูลพืชเป็นต้นเพราะฉะนั้นบัณฑิตพึงทราบวรรณนาในคำว่าที่ชื่อว่าภูตคามเป็นต้นนี้ โดยในที่จะกล่าวต่อไปอย่างนี้ คำว่าที่ชื่อว่าภูตคามคือเป็นบทควรแจก คือยังต้องต้องมีการขยายความอยู่ คำว่าห้าชนิด เป็นการกำหนดชนิดแห่งภูตคามนั้น คำว่าวีชะ วีชะชาตานิ เป็นบทไขธรรมที่ได้กำหนดไว้ใจความแห่งคำว่าวีชะชาตานินั้น ที่ชื่อว่าพีชาติเพราะอาจว่าเกิดจากจำพวกเมล็ด คำนี้เป็นชื่อแห่งพืชมีต้นไม้เป็นต้น อีกในหนึ่งพืชเหล่านั้นด้วยเกิดแล้วด้วยคือผลิแล้วได้แก่ มีใบและรากงอกออกแล้วเพราะเหตุนั้นจึงชื่อว่าพีชาติ ด้วยคำว่าพีชาตินี้เป็นอันท่านทำการสงเคราะห์เอาพืชมีขิงเป็นต้น ที่เขาชำไว้ในทรายเปียกเป็นต้น ซึ่งมีใบและรากงอกออกขึ้นแล้ว บัดนี้พืชมีต้นไม้เป็นต้น ที่ท่านเรียกว่าพีชาติเพราะเกิดจากพืชเหล่าใด เมื่อจะแสดงพืชเหล่านั้นท่านจึงกล่าวคำว่าพืชเกิดจากเหง้าเป็นต้น อุเทศแห่งพืชมีพืชเกิดจากเหง้าเป็นต้นนั้นปรากฏชัดเจนแล้วแล ก็ในคำว่าก็หรือแม้พืชอย่างอื่นบรรดามีซึ่งเกิดที่เหง้า ซึ่งซึ่งเกิดที่เหง้า งอกที่เหง้า นี้ในอุเทศท่านแสดงพืชเกิดจากเมล็ด เพราะฉะนั้นพึงทราบใจความนี้ว่าก็หรือพืชอย่างอื่นใดเป็นต้นอย่างนี้ เป็นต้นอย่างนี้ว่าก็หรือพืชแม้อย่างอื่นใดบรรดามีเป็นต้นว่า ไม้กอไม้เถาและต้นไม้ซึ่งเกิดและงอกขึ้นที่เหง้า มีชนิดเช่น รากเหง้า เชือกเขา มองเรียกว่ารากเหง้าเถามัน กระจับบัวแดงบัวเขียวบัวขาบบัวขาวบัวสายบัวเผือกเผือกมันและแคฝอยเป็นต้น แม้ไม้กอไม้เถาและต้นไม้เป็นอาทินั้น ย่อมเกิดและย่อมงอกที่เหง้าใด ก็เหง้านั้น ท่านกล่าวไว้แล้วในบาลี พืชเกิดจากเหง้ามีขมิ้นเป็นต้นนี้แม้ทั้งหมดชื่อว่ามูลพืช ในขันธพืชเป็นต้นวงเล็บว่าพืชเกิดจากลำต้นก็ในนี้ อีกอย่างหนึ่งบรรดาพืชทั้งหลายมีพืชที่เกิดจากลำต้นเป็นต้นนี้พืชเหล่าใดมีต้นมะกอก ต้นช้างน้าว สลัดใดทองหลางกนิกาเป็นต้น บัณฑิตพึงเห็นว่าพืชเกิดจากลำต้น พืชทั้งหลายมีเถาส้มเถาสี่เหลี่ยมเถาดีปีเป็นต้นบัณฑิตพึงเห็นว่าพืชเกิดจากแต่ข้อ พืชมีปอมะลิหงอนไก่เป็นต้นบัณฑิตพึงเห็นว่าเกิดจากยอด พืชมีมะม่วงมีเมล็ดมะม่วงว่าและขนุนเป็นต้น พึงทราบว่าพืชเกิดจากเมล็ด บัดนี้พระอุบาลีเถระเมื่อแสดงชนิดแห่งอาบัติและอนาบัติอาบัติอนาบัติและ ชนิดแห่งความพลากด้วยอำนาจความสำคัญว่า ในคำที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าภูตคมปตพยะปาจิตติยัง จึงกล่าวคำว่าพืชภิกษุสำคัญว่าพืช ภูตคามที่เกิดจากเมล็ดบัณฑิตพึงทราบว่าท่านเรียกว่าพืชในคำว่าพืช ภิกษุพึงสำคัญว่าพืชนั้นดุจข้าวสุกแห่งข้าวสาร ข้าวสาลีเขาเรียกว่าข้าวสุกแห่งข้าวสาลีในคำว่าสาลีนันเจวะโอทนังพุญชติเป็นต้นฉะนั้น ส่วนพืชที่ท่านคัดออกไว้ให้พ้นไปจากภูตคาม ที่ท่านกล่าวไว้ในคำว่า พีชคามภูตคามสมารัมภา ปฏิวิระโตเป็นต้นเป็นวัตถุแห่งทุกกฎ คือมันมี มีทั้งวัตถุที่เป็นปาจิตตีกับทุกกฎนะครับ อย่างนั้นเรียกว่า พีชคามเนี่ยมันจะเป็นทุกกฎ ภูตคามเนี่ยเป็นปาจิตตีอย่างนี้นะครับ แต่ท่านจะจำแนกว่าอย่างไหนมัน ที่จะเป็นวัตถุของทุกกฎอยู่ข้างหลังกันนะครับ อีกอย่างหนึ่งบัณฑิตพึงประกอบกับบทต้นแห่งสิกขาบทวิภังค์ที่ชื่อว่า ว่าที่ชื่อว่าภูตคามแล้วพึงทราบเนื้อความในคำว่าพืช ภิกษุสำคัญว่าพืชอย่างนี้อย่างนี้ว่า ภิกษุมีความสำคัญในพืชที่มีชื่อว่าภูตคามว่าเป็นพืชเอาสาตาเป็นต้นตัดเองก็ดีให้คนอื่นตัดก็ดีเอาก้อนหินทุบเป็นต้นทุบก็ดีทุบเองก็ดีให้คนอื่นทุบก็ดี นำเอาไฟเข้าไปเผาเองก็ดีใช้ให้คนอื่นเผาก็ดีเป็นปาจิตตี แต่บัณฑิตไม่พึงถือเอาตามพระบาลีปรับปาจิตตีในเพราะความพราก มีชนิด ต้นพืชนอกไปจากโพธคามเป็นต้นคืออย่าอย่าเพิ่งไปปรับทั้งหมดว่าเป็นปาจิตตีทั้งหมดใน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 บรรดาโพธคามที่มีในโลกนี้นะครับมันก็มีพีชคามด้วยนะครับก็เลยบอกว่ามันมีทั้งปาจิตตีและทุกกฎนะครับ จริงอยู่ในโพธคามสิกขาบทนี้มีวินิจฉัยกถา ดังต่อไปนี้ ภิกษุพรากโพธคามเป็นปาจิตตี พรากพีชคามแม้ทั้งห้าอย่าง อันนอกจากภูตคามเป็นทุกกฎ เห็นไหมครับภูตคามก็มีห้าพีชคามก็มีห้าครับท่านอาจารย์ครับ ก็ถ้าภาคพีชคามก็เป็นทุกกฎ ชื่อว่าพีชคามและภูตคามนี้ อยู่ในน้ำก็มีนะครับอยู่บนบกก็มี บรรดาพีชคามและภูตคาม ที่อยู่ในน้ำและบนบก ทั้งสองนั้น พีชคามและภูตคามที่อยู่ในน้ำคือ เสวาละชาติสาหร่าย ทั้งที่มีใบและไม่มีใบทั้งหมดมีชนิดเช่นแหนและจอกเป็นต้น โดยที่สุดกระทั่งฝ้าน้ำตะไคร่น้ำ บัณฑิตพึงทราบว่าภูตคาม ชื่อว่าฝ้าน้ำ นะครับชื่อว่าฝ้าน้ำเนี่ย ข้างบนแข็ง มีผิวกร้าน ข้างล่างอ่อนมีสีเขียว บรรดาเสวาละชาตินั้น รากของสาหร่ายใดอย่างลงไปในแผ่นดิน แผ่นดินก็เป็นฐานของสาหร่ายนั้นนะครับ อย่าไปหาเก็บเท่าอะไรนี่ แผ่นดินเป็นฐานของสาหร่ายนั้น น้ำเป็นฐานของสาหร่ายที่ลอยไป มาบนน้ำนะครับคือถ้ามันอย่างยากมันอย่างลงสู่ดินก็ ก็ไอแผ่นดินนั่นแหละเป็นฐานของมันแต่ว่าถ้า ชนิดไหนที่มันไม่มีรากอย่างลงถึงดินก็มันลอยไปลอยมาบนน้ำกันน้ำนั่นแหละครับเป็นฐานของมัน ไปตักน้ำออกไม่ได้นะไปเอา เรียกว่า ทำน้ำให้ แตกกระจายแล้วก็เพื่อจะให้มันไอ จอกแหนที่มัน แยกออกจากน้ำมันไม่ไม่ได้นะครับหรือยกขึ้นนะไม่ได้นะ ยกขึ้นยกแหนขึ้นจากน้ำนี่ไม่ได้นะก็เพราะว่าอะไรเพราะว่าน้ำนั่นแหละเป็น เป็นที่ตั้งของมัน แสดงว่าภาคภูตคามเหมือนกัน เพราะมันอยู่ในน้ำก็ได้อยู่ในดินก็ได้นะครับ เป็นปาจิตตีแก่ภิกษุผู้พรากภูตคามที่อยู่ในแผ่นดิน ที่อยู่ในแผ่นดินในที่ใดที่หนึ่งก็ดี ยกขึ้นย้ายไปสู่ที่อื่นก็ดีนะครับ เป็นปาจิตตีแก่ภิกษุผู้พรากภูตคามที่ลอยไปลอยมาบนน้ำเหมือนกันนะครับอย่างที่ว่าเมื่อกี้เนี่ยนะจะแยกแยกแหนออกไป ยกขึ้นไปวางไว้บนอีกส่วนหนึ่งของน้ำก็ไม่ได้นะครับเพราะว่านั่นถือว่าพรากภูตคามแล้ว แต่จะเอามือทั้งสองแหวกไปทางโน้นทางนี้แล้วอาบน้ำควรอยู่นะครับ แท้จริงน้ำทั้งสิ้นเป็นฐานของสลายที่อยู่ในน้ำนั้น เพราะเหตุนั้นสลายนั้นยังไม่จัดว่าเป็นอันภิกษุย้ายไปสู่ที่อื่น ด้วยเหตุเพียงเท่านี้คือด้วยเหตุเพียงเท่านี้คือไอ้แค่เราแหวกน้ำแหวกแหวกสลายที่จะไปส่งน้ำนั่นนะครับ แต่ว่าถ้ายกขึ้น จะเป็นอันนั่นทันทีเลย ถ้าจะยกก็เอายกขึ้นไปทั้งน้ำเลยฮะ เอาน้ำไปด้วย ตัวเหตุเพียงเท่านี้ สลายนั้นยังไม่จัดว่าเป็นอันภิกษุย้ายไปสู่ที่อื่นด้วยเหตุเพียงเท่านี้ แต่จะแกล้งยกขึ้นจากน้ำโดยเว้นน้ำเสียไม่ควรนะครับถ้าจะยกก็ยกไปทั้งน้ำนั่นแหละ เอาถังมาใส่ ยกไปทั้งน้ำเลยทั้งทั้งจอกทั้งแหนไปเลย ยกขึ้นพร้อมทั้งน้ำ แล้ววางลงไว้ในน้ำอีกก็ควรนะครับเห็นไหมเอามืออาจจะเอามือกอบ นะมืออุ้ม ใจสาหร่ายนั้นแล้วก็ยกไปยกไปทั้งน้ำเลย ไปวางไว้ที่อื่นนะก็ควรอยู่นะครับ สาหร่ายออก มาทาง ช่องผ้ากองน้ำ ควรทำให้เป็นกัปปิยะก่อนจึงบริโภคนะครับคือถ้า เราเอาไปกองน้ำในหนองน้ำอ่ะมันมีสาหร่ายเข้าไปในถุงกองน้ำด้วยเนี่ยแล้วก็ มันมี มัน สาหร่ายออกมาทางช่องผ้ากองน้ำมันมีมันเล็ดลอดออกมาได้นะครับ ก็ต้องทำกัปปิยะก่อนนะแล้วค่อยบริโภคนะครับไม่งั้นก็ มันจะขาดได้ ภิกษุถอนเถาวัลย์และหญ้าที่เกิดในน้ำ มีกออุบลและกอปทุมเป็นต้น ขึ้นจากน้ำก็ดีพรากเสียในน้ำนั้นเองก็ดีเป็นปาจิตตีนะครับ พรากกออุบลและกอปทุมเป็นต้นที่คนอื่นถอนขึ้นไว้แล้วเป็นทุกกฎ เนี่ยเป็นทุกกฎตัวนี้ครับ เรียกว่าพีชคาม ทั้งทั้งที่ กออุบลกอปทุมเนี่ยที่คนอื่นเขาถอนขึ้นแล้วนะครับ เขาถอนขึ้นวางไว้แล้วนะ แล้วถ้าถ้าเราไปจะไปกินจะไปเด็ดจะไปตัดขาดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยต้องทำกัปปิยะก่อน ถ้าไม่งั้นจะเป็นทุกกฎเนี่ย นะทำไมต้องต้องทำต้องทำกัปปิยะก่อน นะก่อนที่เราจะ เอาไปทำอย่างอื่น นะอย่างเช่นเราใช้ให้สามเณรตัดต้นไม้ลงมาแล้วเนี่ย นะถ้าเราจะไป ไปทอนต้นไม้ให้เป็นท่อนๆต่อไปอีกเนี่ย เราต้องทำกัปปิยะก่อน อย่างนี้นะครับแต่มันก็เป็นทุกกฎเพราะตรงนี้แหละ
เราไปถอนเองไม่ได้
ทอนเองได้แต่ว่าต้องทำกัปปิยะก่อนต้องทำกัปปิยะซ้ำอีกทีหนึ่ง กัปปิยังกโรหิกัปปิยังพันเต แล้วเราค่อยทอนได้เพราะว่าไอ้ กิ่งไม้ที่ตัดลงมานั้นเราสามารถเอาไปพวกนี้มันสามารถปลูกเกิดได้อีกไงถ้าไปทำลงดินก็สามารถงอกขึ้นได้ กิ่งไม้ ต้องทำกัปปิยะรอบหนึ่งนะครับถ้าไม่ทำเป็นตัวกฎนะครับแต่ว่า มันมันมันเรียกว่าพีชคามครับ ไอ้ที่ตัดออกมาแล้วเรียกว่าพีชคาม จริงอยู่กออุบลและกอปทุมเป็นต้น ที่คนอื่นถอน ที่คนอื่นถอนขึ้นไว้นั้น ย่อมถึงการสงเคราะห์เข้าในพีชคาม ครับ แม้สลายคือจอกและแหน ที่เขายกขึ้นจากน้ำแล้วยังไม่เหี่ยว ย่อมถึงซึ่งอันสงเคราะห์เข้าในพืชที่เกิดจากยอด แสดงว่าสาหร่ายหรือจอกแหนเนี่ยที่เขายกขึ้นไว้ตั้งไว้บนน้ำแล้วนะฮะ ถ้าขึ้นขึ้นจากน้ำแล้วเนี่ยมาตั้งไว้บนบกเนี่ยมันยังไม่เหี่ยวนะฮะ ก็สงเคราะห์ว่ามันเกิดจากยอดเป็นพืชที่เกิดจากยอดก็ไปทำการต่างๆก็ต้องทำกัปปิยะให้ดีนะครับ ในอรรถกถามหาปัจจรีเป็นต้นท่านกล่าวไว้ว่าแหนไม่มีรากและหน่อ และตะไคร่น้ำเป็นต้นเป็นวัตถุแห่งทุกกฎ เหตุในคำนั้นไม่ปรากฏใน อันทกะอรรถกถา ท่านกล่าวไว้ว่า ยังไม่เป็นภูตคามที่สมบูรณ์เหตุนั้นจึงเป็นทุกกฎ แม้คำในอันทกะอรรถกถานั้นก็ไม่สมกันกับพระบาลีนะ ก็ทั้งสองที่มานะครับในมหาปัจจรีก็ดีในอันทกะอันทกะอรรถกถาก็ดีก็ ก็ถูกค้านไว้แล้วว่ามันไม่สมกับพระบาลี จริงอยู่พระผู้มีพระภาคเจ้าปรับปาจิตตีในพระภูตคามปรับทุกกฎในพระพีชคาม ชื่อว่าภูตคามอันไม่สมบูรณ์เป็นโกฏธาตุที่สาม ไม่ได้มาในบาลี ไม่ได้มาในอรรถกถาทั้งหลายเลย ก็ถ้าจะพึงมีมติว่าแหนไม่มีรากและหน่อนั้นจักถึงการสงเคราะห์เข้าในพีชคามไซ คำนั้นก็ไม่ควร เพราะพืชเช่นนั้น ไม่เป็นมูลเหตุแห่งภูตคามเลยอีกในหนึ่ง คำว่าบรรดาฐาน ฐาน ฐานะที่หนักและเบาภิกษุควรตั้งอยู่ในฐานะที่หนัก นี่เป็นลักษณะแห่งพระวินัยครับ เอาแค่นี้ก่อนนะครับพระอาจารย์ แสดงว่า <laughs> ภูตคามที่บอกว่าไม่มีรากไอ้จอกแหนนั้นไม่มีรากในท่านค้านไว้แล้วก็เป็นปาจิตตีนั่นแหละครับ ก็ให้ตั้งอยู่ในฐานะที่หนักคือเป็นปาจิตตีนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเดมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ